ก็วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2565 วันนี้ก็มีรายการร่วมบุญถวายชุดผาติกรรมสังฆทานณวัดจันทารามเจ้าทรง ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 2,000 จำนวน 6 ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 1,000 จำนวน 2 ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 500 จำนวน 4 ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 100 จำนวน 64 ชุดด้วยกันนะ ชุด 2,000 สาธุ 1 สาธุ 2 สาธุ 3 สาธุ 4 สาธุ 5 สาธุ 6 สาธุ สาธุ 1 สาธุ 2 สาธุ 3 สาธุ 4 สาธุ 5 สาธุ 6 สาธุ สาธุ 1 สาธุ 2 สาธุ สาธุ 1 สาธุ 2 สาธุ 3 สาธุ 4 สาธุ สาธุ 1 สาธุ 2 สาธุ 3 สาธุ 4 สาธุ 5 สาธุ 6 สาธุ 7 สาธุ 8 สาธุ 9 สาธุ 10 สาธุ 11 สาธุ 12 สาธุ 13 สาธุ 14 สาธุ 15 สาธุ 16 สาธุ 17 สาธุ 18 สาธุ 19 สาธุ 20 สาธุ 21 สาธุ 22 สาธุ 23 สาธุ 24 สาธุ 25 สาธุ 26 สาธุ 27 สาธุ 28 สาธุ 29 สาธุ 30 สาธุ 31 สาธุ 32 สาธุ 33 สาธุ 34 สาธุ 35 สาธุ 36 สาธุ 37 สาธุ 38 สาธุ 39 สาธุ 40 สาธุ 41 สาธุ 42 สาธุ 43 สาธุ 44 สาธุ 45 สาธุ 46 สาธุ 47 สาธุ 48 สาธุ 49 สาธุ 50 สาธุ 51 สาธุ 52 สาธุ 53 สาธุ 54 สาธุ 55 สาธุ 56 สาธุ 57 สาธุ 58 สาธุ 59 สาธุ 60 สาธุ 61 สาธุ 62 สาธุ 63 สาธุ 64 สาธุ ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ขอให้มีแต่ความสุขเนาะ มีแต่ความปิติในธรรม มีความก้าวหน้าแก่ธรรมเนาะ มีความสุข มีความสุขเนาะ ปิติในธรรม ขอสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเนาะ สาธุ สาธุ มีแต่ความสุข สาธุ เจริญพรเนาะ